ก็สวัสดีชาว diy ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำชั้นวางของหรือว่าชั้นวางหนังสือนะครับ ก็จะทำจากเหล็กกัลวาไนซ์แล้วก็ไม้พาเลทนะครับผม ก็ขอออกตัวก่อนนะครับว่า ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกเชื่อมนะครับผม ซึ่งรอยเชื่อมอะไรมันก็อาจจะไม่ได้สวยนะครับ ผมก็แค่เชื่อมเอาพออยู่นะครับผม สำหรับขนาดของชั้นตัวนี้ก็ความสูงจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกเซนนะครับ ความกว้างก็จะอยู่ที่หกสิบเซน ส่วนความลึกก็ประมาณสามสิบเซนนะครับ ระยะห่างระหว่างชั้นก็ประมาณสามสิบเจ็ดเซนนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ผมก็จะทำการตัดเหล็กเพื่อที่จะไปเชื่อมทำโครงทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาก่อนนะครับผม อันนี้ผมก็จะทำการตัด สี่สิบห้า องศานะครับผม เพื่อที่จะ เป็นการปิดหัวเหล็กด้านบนไปในตัวเลยนะครับ ก็จะทำทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม ก็สำหรับวิธีการตัดผมก็จะใช้หินเจียในการตัดเอานะครับ เพราะว่าถ้าใช้ไฟเบอร์ รู้สึกว่าผมตัดแล้วมันจะไม่ค่อยตรงนะครับ ทีนี้ผมก็จะเริ่มเชื่อมอจากมุมที่ผมตัด สี่สิบห้า องศาก่อนนะครับ ซึ่งจะเป็นด้านบนของชั้นนะครับ โดยการใช้ตัวฉากแม่เหล็กในการช่วยจับไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับความหนาของเหล็กก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าตอนที่ผมเชื่อม อผมก็เชื่อมทะลุด้วยนะครับ ซึ่งมันอาจจะเกิดจากที่ผมเชื่อมไม่เป็นด้วยนะครับผม ซึ่งผมก็จะเชื่อมตรงจุดนี้ทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ตัวตัวที่เป็นด้านในผมก็ไม่ได้เชื่อมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตรงส่วนขานะครับ ซึ่งผมก็จะวัด จากตัวพื้นขึ้นมาประมาณเจ็ดเซนนะครับผม ทีนี้ก็มาแบ่งแต่ละชั้นให้เท่าๆกันนะครับ ซึ่งชั้นตัวนี้ผมก็ใส่ตัวกันตกไปแค่ช่องเดียวนะครับผม ก็หลังจากที่เชื่อมจนครบทุกช่องแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเจียรอยเชื่อมให้มันเรียบขึ้นมาหน่อยนะครับ งานที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกันตกด้านข้างนะครับผม ซึ่งผมก็จะใส่แค่ ช่องเดียวนะครับ รองจากอันบนลงมานะครับ ทีนี้ผมก็ลองเอามาเทียบดูนะครับว่าแต่ละช่องมันเท่ากันหรือเปล่านะครับ ทีนี้ผมก็ไปทำการตัดเหล็ก ประมาณ ห้าสิบหก เซนนะครับ เพื่อจะเอามาใส่เป็นตัวด้านกว้างของ ตัวชั้นนะครับผม ผมก็จะใส่ตัวด้านล่างสุดแล้วก็ตัว ด้านบนแค่สองตัวนะครับผม ที่ผมใส่แค่สองตัวก็เพราะว่าเดี๋ยวพอเรายึดตัวไม้พาเลทไปแล้วนะครับ มันก็จะช่วยยึดโครงไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ใส่เลย ตัวไม้พาเลทมันก็จะพยุงโครงไว้ไม่ได้นะครับ มันอาจจะทำให้เกิดอาการโยกด้วยนะครับ ทีนี้ผมก็มาทำการทาสีเหล็กกัลวาไนซ์ก่อนนะครับผม ซึ่งสีที่ผมใช้มันเป็นสีสำหรับทาเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ซึ่งวิธีทาผมก็ใช้ลูกกลิ้งทานะครับ จากนั้นผมก็มาทำการตัดตัวไม้พาเลทให้ได้ตามขนาดที่ผมวัดมานะครับ จากนั้นผมก็มาทำสีตัวไม้พาเลทนะครับผม ซึ่งสีที่ผมใช้ก็จะเป็นสีของ ที โอ เอ นะครับ จะเป็นสีใส ใช้สำหรับภายนอกนะครับ ก็หลังจากที่ผมทิ้งให้แห้งประมาณวันหนึ่งนะครับ ผมก็ จะทำการใส่ตัวไม้พาเลทนะครับ โดยการใช้สกรูยิงจากด้านบนลงไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกันตกด้านหลังนะครับ ซึ่งผมก็จะใส่ทุกชั้นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวยางรองขาโต๊ะนะครับ ซึ่งผมก็ซื้อมาจากที่ไทยวัสดุนะครับ ก็สำหรับคลิปชั้นวางของหรือว่าชั้นวางหนังสือก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ